สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องอะไรจะนำเสนอ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ณวิหารด้านตะวันตกในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ตรงกับรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยพร้อมกับพระพุทธชินสีห์พระศรีศาสดาและพระเหลือ พระพุทธชินราชได้รับการยอมรับว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดองค์หนึ่ง และยังเป็นพระพุทธรูปที่นิยมจำลองกันมากที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนชาวไทยศรัทธาและนิยมเดินทางมากราบไหว้มากที่สุดองค์หนึ่งด้วยพระพุทธชินราชไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างในสมัยใดคงมีแต่พงศาวดารเหนือซึ่งเป็นเอกสารที่เล่าถึงตำนานเมืองเหนือเรื่องต่างๆสมัยกรุงศรีอยุธยาถูกเรียบเรียงขึ้นใหม่โดยพระวิเชียรปรีชาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ที่อ้างถึงกษัตริย์เชียงแสนพระนามพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกเป็นผู้สร้างพร้อมกับการสร้างเมืองพิษณุโลกและพระพุทธรูปอีกสององค์คือพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชนิพนธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติการสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดาในชื่อตำนานพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดาในหนังสือวชิรญาณวิเศษโดยใช้พงศาวดารเหนือในการอ้างอิงจึงทำให้มีเนื้อหาหลักคล้ายคลึงกันแต่เพิ่มเติมการสร้างพระเหลือเข้าไป และมีการระบุศักราชในการสร้างพระพุทธรูปทั้งสามองค์ไว้ดังนี้ พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดาหล่อในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และพระพุทธชินราชหล่อขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย แต่หย่อนอยู่เจ็ดวัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวชิราลงกรณ์ได้ทรงแต่งตำนานการสร้างพระพุทธชินราชขึ้นอีกสำนวนหนึ่งชื่อพงศาวดารเหนือเป็นลิลิตเรื่องนิทานพระร่วงและนิทานพระเจ้าธรรมไตรปิฎกนิทานพระชินสีพระชินราชพระศาสดาซึ่งมีเนื้อเรื่องเช่นเดียวกันกับพงศาวดารเหนือและพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่เพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างพระบรมราชจักรีวงศ์และพระพุทธชินราชเข้าไปด้วย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าดิศวรกุมารกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้มีพระดำริเกี่ยวกับประวัติการสร้างพระพุทธชินราชจากหลักฐานทางพุทธศิลป์นำมาเปรียบเทียบกับพงศาวดารเหนือว่าพระพุทธชินราชถูกสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยเนื่องจากพุทธศิลป์อย่างพระพุทธรูปสุโขทัยระคนกับพุทธศิลป์เชียงแสน แต่มีพัฒนาการไปกว่าพระพุทธรูปที่มีอยู่เดิมและช่างผู้สร้างพระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีนั้นเป็นช่างเดียวกันหากแต่พระศรีศาสดาเป็นช่างอื่นจากลักษณะประติมากรรมของพระพุทธรูปทั้งสามองค์ที่ปรากฏแต่จะสร้างพร้อมกันทั้งสามองค์หรือไม่นั้นไม่ทราบแน่ชัด และเมื่อพิจารณาช่วงเวลาการสร้างแล้วทรงคาดว่าพระพุทธรูปทั้งสามองค์น่าจะสร้างในรัชสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย มิใช่พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกโดยประทานเหตุผลว่าพระเจ้าแผ่นดินซึ่งปรากฏพระเกียรติในเรื่องพระไตรปิฎกนั้นมีแต่พระองค์เดียวคือพระมหาธรรมราชาลิไทยพระมหาธรรมราชานี้เองที่พงศาวดารเหนือเรียกว่าพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก นอกจากนี้ยังมีการสันนิษฐานเกี่ยวกับประวัติการสร้างพระพุทธชินราชว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยพิชชาสุมจินดาซึ่งได้กำหนดอายุของพระพุทธชินราชขึ้นใหม่จากพุทธลักษณะขององค์พระพุทธรูปจากรูปแบบของเรือนแก้วโดยเทียบเคียงกับลวดลายบนซุ้มเรือนแก้วที่วัดพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชอายุเวลาของลวดลายดังกล่าวอาจกำหนดได้ในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลายและจากสถาปัตยกรรมของพระวิหารในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชคือพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามความเห็นที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดณขณะนี้คือความเห็นในแนวทางเดียวกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่เชื่อว่าพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ในรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง เดิมพระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปสำริดมิได้มีการลงรักปิดทองตั้งแต่แรกสร้างต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระเอกาทศรสได้เสด็จแปรพระราชฐานมายังเมืองพิษณุโลกและพระราชดำเนินมานมัสการพร้อมทั้งโปรดให้มีการนำเครื่องราชูปโภคมาตีแผ่เป็นทองคำเปลวสำหรับปิดทองพระพุทธชินราชครั้งนั้นจึงถือเป็นการลงรักปิดทองครั้งแรกต่อมายังมีการลงรักปิดทองอีกสองครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการถวายสังวาลเพชรเป็นพุทธบูชาพร้อมกับการหล่อพระพุทธชินราชจำลอง เพื่อนำไปประดิษฐานเป็นพระประธานณพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปสำคัญที่ประดิษฐานอยู่ณวิหารด้านตะวันตกของหมู่พระวิหารและระเบียงคดทำให้เมื่อมีการศึกสงครามโดยเฉพาะในศึกอาแซวุนกี้พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด เมื่ออาแซวุนกี้และทัพพม่าสามารถตีเมืองพิษณุโลกได้จึงเผาทำลายพระราชวังจันทร์และพระวิหารประธานด้านตะวันออกที่ประดิษฐานพระอัตตารถเท่านั้นพระพุทธชินราชและพระวิหารที่ประดิษฐานไม่ได้โดนเผาทำลายไปด้วย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการสถาปนาวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามขึ้นเป็นพระอารามหลวงประจำพระราชวังดุสิต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ที่จะอัญเชิญพระพุทธชินราชไปประดิษฐานเป็นพระประธานณพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามดังข้อความในพระราชปรารภ เห็นพระพุทธลักษณะแห่งพระพุทธชินราชว่างามหาพระพุทธรูปองค์ใดเปรียบมิได้ ครั้นเมื่อสร้างวัดเบญจมบพิตรขึ้นได้พยายามหาพระพุทธรูปซึ่งจะเป็นพระประธานทั้งในกรุงและหัวเมืองก็ไม่เป็นที่พอใจจึงคิดเห็นว่าจะหาพระพุทธรูปองค์ใดสวยงามเสมอพระพุทธชินราชนั้นไม่มีแล้ว แต่ด้วยเหตุที่พระพุทธชินราชไม่เคยถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณที่แห่งใดเลยและทรงเกรงว่าเมื่อราษฎรชาวพิษณุโลกทราบข่าวการอัญเชิญพระพุทธชินราชไปประดิษฐานยังกรุงเทพมหานครจะพากันเศร้าโศกเมื่อครั้งที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพโปรดให้อัญเชิญพระพุทธชินสีลงไปประดิษฐานยังกรุงเทพมหานครในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง และในเวลาไล่เลี่ยกันมีพระสงฆ์รูปหนึ่งได้อัญเชิญพระศรีศาสดาลงไปประดิษฐานยังกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำริที่จะหล่อพระพุทธชินราชจำลองขึ้นแทนดังความในพระราชปรารภที่ว่า ครั้นจะเชิญพระพุทธชินราชลงมาก็เห็นว่าเป็นหลักเป็นสิริของเมืองพิษณุโลกจึงได้ปรารภที่จะคิดหล่อขึ้นใหม่ให้เหมือนพระพุทธชินราช ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จึงได้มีการหล่อพระพุทธชินราชจำลองณบริเวณเดิมที่มีการหล่อพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดาและอัญเชิญพระพุทธชินราชจำลองลงแพแล้วล่องมายังกรุงเทพมหานครต่อไป ลักษณะทางพุทธศิลป์พระเกศรัศมียาวเป็นเปลวเพลิงพระเกศาขดเป็นก้นหอยขนาดใหญ่วงพระพักตร์ค่อนข้างกลมไม่ยาวลีเหมือนผลมะตูมเช่นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยหมวดใหญ่มีพระอุณาโลมผลึกอยู่ระหว่างพระโขนงพระวรกายอวบอ้วนมีสังฆายาวปลายหยักเป็นเขี้ยวตะขาบฝังด้วยแก้วนิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่ยาวเสมอกันฝ่าพระบาทแบนราบค่อนข้างแคบฝ่าพระบาทแบนราบค่อนข้างแคบเมื่อเทียบกับพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยหมวดใหญ่ส่วนพระบาทยาว มีรูปอาลวกะยักษ์และรูปท้าวเวสสุวรรณหล่อด้วยทองสำริดเฝ้าอยู่ที่พระเพลาเบื้องขวาและซ้ายขององค์ตามลำดับมีซุ้มเรือนแก้วและสลักด้วยไม้สักลงรักปิดทองประดับเบื้องพระปฤษฎางค์ปราณีตอ่อนช้อยช่วยเน้นให้พระวรกายของพระพุทธชินราชมีความงดงามยิ่งขึ้นพระพุทธชินราชถูกจัดให้อยู่ในพระพุทธรูปหมวดพระพุทธชินราชพระพุทธรูปสกุลช่างเมืองพิษณุโลกซึ่งมีลักษณะต่างจากหมวดใหญ่เล็กน้อยคือพระพักตร์ที่อวบอ้วนมากกว่าและที่สำคัญคือการทำปลายนิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่ยาวเสมอกันซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของพระพุทธรูปหมวดนี้ถือเป็นหนึ่งในสี่หมวดของพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนใจสาระเพิ่มเติม ไม่อยากให้ตำนานหลายๆอย่างสูญหายไปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับ